อืม
ม
เลยเอาข้าวต้มมาใส่เกบหนึ่งเทิงปลาเทิง
เพิ่นเพิ่น เพิ่นเป็นหยังจังตายเพิ่นคือตายอ๋ออายุน้อยๆหนึ่งเป็นหมอก็ตายเนาะ
มะเร็งมะเร็ง อืม อืม
อืมห้าสิบกว่าปีหนึ่ง
มะเร็ง เป็นมะเร็งบัดนี้คนก็หัวโลนออกมัด
อ๋อเพิ่นไปสายแสงบ่
ไป
อืม
บัดนี้ไปอัน ไปปัวอยู่อั่นอุบลล้านหนึ่งขันเศร้าเขาเอาล้านหนึ่ง
อืม
บัดนี้เสียสามแสนบ่เศร้า
โอ้ยเพิ่นเลยตายจ้ะ
มันเลยตายก่อน
บ่ไม่คือไม่ตายแต่เหิงนี่แม่
ตายได้ พ่อไม่ให้จันนะ
โอ้โอ้เออเออตายบ้านโดน
บ้านโดนดิ
พันในพ่อหาเดือนอยู่
สี่เดือนกลัว
อืมสี่เดือน อืม
อืม นี่แหละว่าบ่โดนก็โดนเติบอยู่แต่ว่าหางหัวก็มาฝันเกี่ยว
ตายได้สี่เดือนแล้วหนตาฝัน
อืมหัวก็ฝัน
ใครหวัดดีค่ะ
จ้าจ้าจ้า
กะงวดที่ผ่านมานี่ แม่ไข่เอาเอาแนวทางมาลงช่องนนทิยา ก้อนเลขออกบ่กี่มือนะคะ เพิ่นก็ให้แค่คลิปเดียวโค้งเดียวจบฝันว่าผีผู้ชายมาบอกนะคะ
จ้า
เป็นคลิปนี้เด้อค่ะนะคะ บางท่านบางคนอาจจะบ่เห็นอย่ามาด่ามาว่าลงหลังเลขออกนะคะ ลงก่อนเลขออกแน่นอน เพิ่นว่าผีผู้ชายมาบอกหนึ่งเจ็ดหางเดียวนะคะ เลขออกเจ็ดหนึ่งลางนะคะ นะคะ แม่ไข่เพิ่นให้หนึ่งเจ็ดกับเจ็ดเจ็ดกับสามสามกับสามสองตัวเน้นจริงๆคือหนึ่งเจ็ดนะคะกับเจ็ดเจ็ด
คลิปนี้ล่ะนี่พอเฮงเอาไปลงเป็นคลิปสุดท้ายมือเลขออกเลย
เลขออกเจ็ดหนึ่งลาง
คลิปของแม่ไข่นี่ล่ะ
อืมอ่า
ลงมือเลขออกเลย
เอฟ ซี เบิง
เข่าบักคักหนึ่ง
จ้า
ก็มี เอฟ ซี เพิ่นโอนค่ากับเขาวมาให้แม่ไข่กับบ่หลายคนดอกค่ะนะคะ เพิ่นก็ว่าเพิ่นถือบ่หลายนะคะ เป็นเลขดังเลขอั้นนะคะ เหตุผลที่ได้เงินหน่อยขอชี้แจงตรงนี้นะคะ เพราะว่าเลขเจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดบางสถานที่บางบ่รับเลยนะคะ คุณแม่อรพินห้าร้อยบาท
อืม
คุณโบสองร้อยบาท คุณวิภาพรห้าร้อยบาท คุณสมคิดห้าร้อยบาท ป้าแสงสามร้อยบาท รวมเป็นเงินสองพันบาทนะคะนะคะ
จ้า
ถึงมือแม่ไข่แล้วนะคะ
จ้าจ้าจ้า
อวยพรให้ เอฟ ซี นะคะแม่
ตัว ให้อยู่ดีมีแห้งลำลำรวยรวยเด้อ
เอาเสียให้รวยตัวใดล่ะแม่งวดนี้
ไอ้รวย
รวยตัวใดคือว่าให้ลำลำเลยรวยฝันแล้วบ่แม่
ไอ้ลำลำรวยรวยเด้อ
เพิ่นเป็นร้านค้านะคะ
อ่า
แม่ เลขออกได้สามมื้อแล้วแม่ฝันไปแม่ไข่ฝันไปค่ะฝันดีบ่
ฝันแล้วยังวะ
เอาคือว่าเป็นตายับเถอะพี่น้องฝันแล้วพะนะนั่งยิ้มอยู่นี่
อ่า อ่า
ฝันว่าจังใดบอกให้ เอฟ ซี ฟังนำนะคะเป็นตะปิ้นกระเป๋าใส่บ่
บัดนี้ฝันว่าผีมียิ่งดีบัดนี้เราตายไปไหมตายพร้อมแม่จันมือเดียวกัน
เอา
มือเดียวกันก็แม่จัน
มีไงจันเฮานี่
แม่น
เพิ่นอยู่บ้านใด
บัดนี้เพิ่นมานี่สองมือแล้วเพิ่นเป็นหมออยู่โรงพยาบาลห้วยเม็ก
เพิ่นแม่แม่ไข่คือรู้จักเพิ่น
เพิ่นเป็น เอาลูกหักไหม
อืมเพิ่นตาย
เพิ่นตาย
เพิ่นตายอายุเท่าใดคะแม่
บาด อายุเพิ่นอันแต่อันห้าสิบเจ็ดปี
อุ๊ยตายอายุน้อยๆนึง
อืม
หมอหมอคนนี้ชื่อว่าจั่งใดหนูรู้จักเพิ่นบ่
หมอพิมพ์หมอพิมพ์จังสิว่าจักในโรงพยาบาลแห่งนี้
อ๋อหมอพิมพ์
อืม
เพิ่นมานี่ประจำมันบ่ตอนบ่ทันตาย
แม่นสิยิ่งย้ายนั่งหน่อยร้านค้าน่ะ
อืมอืมอืมเข้าใจแล้ว
ที่แรกเพิ่นมาขอกินข้าว
เอ้า
เพิ่นเลยบอกเลขตัวนี้ละ ตัวอายุเพิ่นนี่
เพิ่นบ่เคย
บ่บ่เคยมาจักเที่ยแต่ตายหมอก็ฝันเห็นสองคืนเลี้ยนกัน
แหน่
มื้อเช้าเลยใส่บาตรให้เล่าอยู่ อืม
แปลกเนาะบ่เคยมากับ
บ่เคยมาก็มา
คือตั้งแต่ตายบ่เคยฝันเห็นจักเที่ย
บ่ บ่มาหาแม่จักเที่ย
อืม
มื้อมื้อคืนว่านมื้อคืนก่อนนี่มามื้อมื้อมื้อเลขออกล่ะ
ลูกฮัก ค่ะ
มาหันขอกินข้าว อืมบัดมื้อคืนมาอีกว่าอีแม่จะได้กินข้าวกับหยังข้อยอยากข้าวพะนะ
อืม อื
อืม
มบ่มีคนใส่บาตรให้เพิ่นบ่
มีเพิ่นก็ไปวัดซุมื้อยาย
จ้า
เพิ่นถึงอยากนำอะไรบ่บัดนี้เลยว่าอีแม่
แม่ก็อยาก
อีแม่ซื้อเอาอายุไปเด้อพะนะ
อ้าว
บอกเสื้ออายุ
บอกให้อาซื้ออายุ
อืม
เพิ่นเพิ่นตายอายุเท่าใดก็แม่หนูก็ฟังบ่คักเพิ่นตายอายุเท่าใดหมอหมอพิมพ์นี่ตายตอนอายุเท่าใดคะ
นึกว่าคนชิงลูก คนชิงลูก ห้าสิบเจ็ดปี
ห้าสิบเจ็ด
อ่าสิบเจ็ดปี
อืม
เพิ่นบอกให้ซื้ออายุเพิ่น
แม่น นึกว่าคำแม่นจำบ่ผิดก็ห้าสิบเจ็ด เที่ยบ่แม่นสิบอกใหม่เด้อ
ค่ะ
อืม
แม่คันยายนางน้อยมาส่งของนี่ถามยายนางน้อย
โอ้ยโทรถามเลยมื้ออื่นนี่ล่ะสิโทรถามมื้อเช้าก็โทรถามไอ้นามสกุล
บ่ค่ะ ค่ะคัน ค่ะ
ญาติน้ำหาเพิ่นเลยโทรเอานามสกุลเพิ่น
อืม
ผู้อั่น หยังล่ะ <laughs> ลืมซ้ำผู้กินขาว
อืม
<laughs> นามสกุลเพิ่นผู้กินขาวลินขาวลินขาว
อืมเป็นงวดนี้เป็นผีผู้หญิงเด้อค่ะ
อืม
งวดที่ผ่านมานี่เป็นผีผู้ชายบอกหนึ่งเจ็ดหางเดียวแต่ว่างวดนี้เป็นผีผู้หญิงผีกับผีคนหูจักคนคนละหมู่บ้าน
อืม ห้าเจ็ดตัวเดียว
กินข้าวแล้วแล้วว่าให้แม่ซื้อเอาเด้ออายุ
ห้าเจ็ด
อืมเพิ่นเว้าเป็นโตออกมาเลยบ่
ซื้อซื้ออายุ หนูเด้อ
เพิ่นบอกเป็นเพิ่นบอกมาเป็นตัวเลยว่า
แมน เทียมันบ่แมนเลยสิถามน้องสาวอีกเทียหนึ่งแต่ว่าแมนอยู่ดอก
ที่ว่าใน
อยู่กาดอยู่กาดกับแมนอยู่ไหม
ในในฝันเพิ่นบอกว่าให้ซื้ออายุหนูเด้อห้าเจ็ด
อายุ ห้าเจ็ด
โอ้เพิ่นเว้าจั่งซี้เลย
น้องสิ
อืม
อืม
ก็สิบ่แม่นอยู่บ่
นั่งว่าคือสิคักแท้สนอก
อืม
<laughs> โอเคฝันค่ะจนที่ลูกหยาบหยาบนะ
มัน เปิดพ่อสีนอนนำกันฝันบ่
อืม
พ่อสีว่าบ่ลาบ่พะนะพี่น้องบ่ฝันฝันแต่แม่ไข่เด้อค่ะแม่ไข่ฝันนะคะฝันว่าผีเอ่อผีผีผู้หญิงหมอพิมพ์นะคะที่เป็นลูกฮักเพิ่นตายแล้วนะคะมาเข้าฝันมาขอกินข้าว
อืมอืม ว่าคือสิจ่อจันแท้ว่าสันดอก
กินข้าวอิ่มแล้วพ่อสิไปเพิ่นบอกว่าให้ซื้อเอาอายุเพิ่นห้าสิบเจ็ดนะคะ ให้ซื้ออายุเพิ่นห้าเจ็ด อย่าบอกเด้อว่าเลขเจ็ดเป็นเลขหนึ่งเนี่ย
นึกว่าเนี่ยล่ะ
อืมแม่แม่ไข่มักบ่
แม่มากซื้อแล้วไหมลอตเตอรี่ไหม
เอ้าผู้ใดขึ้นมาขายแต่หัวปีแท้
หอยเสียด
มื้อนี้วันที่
เอา
สิบเก้าวะลุง
สิบเก้ามาแล้ววันที่สิบเก้า
เอาหา เอาหาเจ็ดก็เจ็ดหาย่างละสองใบเลยเป็นชุด
อืม
อืม
ใส่ละลอตเตอรี่ ในกองเขาบ่
บ่
แต่เก่าแม่ไข่เอาลอตเตอรี่เสี่ยงไว้ในกองเขาเด้อพี่น้องเพิ่นว่าอยากให้มันเข้า
บ่เงียนไว้แล้ว เงียนไว้แล้วมื้อเช้าเอาใส่อีหลีล่ะเอาไว้แล้ว
อืม เนาะซื้อแล้วยัดก็หนูสิว่าแม่มักเฮ็ดเอาเคสซื้อซื้อลอตเตอรี่ปุ๊บยัดใส่กล่องเขาเลย
เอาไว้เมียนแล้ว
เพิ่นเฮ็ดเอาเคสแล้วก็เดี๋ยวนี้เพิ่นก็เอาออกจากกล่องเขาไปเมียนแล้วพี่น้องย่านนนทิยายัง <laughs> เว้าหยอกกันนะคะเป็นคนหมู่บ้านเดียวกัน
ซื้อ อย่างละสองใบ มื้อเช้านี้บ่ได้ตั๋ว
ได้ใบได้ใบอย่างละสองใบแล้วคันคันคัน
แม่น
ซื้อ
ฟันดีมื้อแลงก็สิไปตื้มอีก
นำอีกแล้ว
ซื้อซื้อโตกลับนำแม่นบ่คะ
อ้อ หยาดน้ำให้เนาะคนขี้ลุกหยาบๆมื้อเช้า
อื
อืมแสดงว่าเพิ่นอยู่
ม
ลงนะบอกยังเห็นด้วยเนาะ
ใกล้ๆ
อ่าเว้าไปคนจริงลูกพี่น้องอืมบ่แม่นเพิ่นมายืนอยู่นำเฮานี่บ่
คนคนขี้ลุก เรื่องว่า
เพิ่นอยู่นำเฮานี่ล่ะ
อืม
มาให้โชคให้ลาภเด้อคุณหมอเอ้ยให้ถือเด้อให้
เออ
เอฟ ซี เพิ่งบารมีเนี่ยเพิ่นก็ท่วมเอ่อฝากเงินมาให้แม่ไข่ซื้อของใส่บาตรให้คุณหมอคือเก่านะคะแม่ไข่ก็ใส่บาตรให้นะคะ
อืม จ้ะ
เอฟ ซี ก็ได้บุญนำนะคะ นะคะ สรุปว่างวดนี้แม่ไข่ฝันหน่อยๆฝันสองคืนซ้อนแม่นบ่ค่ะ
อืมฝัน เท่านี้ล่ะอืมเที่ยแรกเพิ่นมาซื่อๆเออเพิ่นมา
เพิ่นเพิ่นมาสองคืนซ้อน
มาถามซื่อๆมื้อคืนแรกน่ะ ก็เลยก็เลยใส่บาตรให้เรียบร้อยแล้วมื้อคืนที่แรกใส่บาตรให้เรียบร้อยแล้วบัดนี้ก็มาฝันอีกแหม
อืมมื้อคืนมาอีก
อืมมาบัดนี้บอกเลขพร้อม
อืมบอกบอก
นึกว่าจะมาดีแท้ซั่นดอก
บอกสองโตบอกให้ซื้ออายุ
บอกซื้ออายุห้าเจ็ดเด้อแม่
บัดห้ามื้ออื่นมาอีกมาบอกสามโตอย่าลืมเอิ้นหนูมาตั้งกล้องเด้อแม่
เออ <laughs> แม่นแม่นอีหลี
ห้าเพิ่นว่าอีแม่เอาสามโตเลยนี่เว้ยหนูแล่นไวก็เสียงเด้
เออ เนาะ
คันคันได้ตัวที่สามอย่าอย่า
อค่ะ
โอ้ยบ่ลืมดอกบ่ลืมบ่ลืม
บอกซ่าเด้อ บอกเร็วๆเด้อ
เอฟ ซีก็รอความหวังกับแม่ไข่นะคะ
เอาว่าทำฝันฝันตั้งหลายมื้อแต่ว่าเพิ่นนี่บ่มาซื่อๆอ้อ
บ่มาแล้วย่านน้ำเขาเจ้าเล่นสงกรานต์
อืม
แล้วจะเอา
ปีนี้เล่นสงกรานต์ไวๆเด้อเด็กน้อย
แม่น
เล่นไวก็ผิดพอเล่นมันร้อนเนาะเลยเล่นน้ำไว้
อืม ตั้งเพิ่นก็มาบ่เคยได้ไว้แม่นบ่
แม่นก็สิบ่มา
อืม
แม่ไข่ชอบได้ ใกล้ๆมื้อเลขออกหนูเลยบ่มา
อืมเท้า
นะคะสรุปนะคะในคลิปนี้แม่ไข่ฝันต่องวดฝันสองคืนซ้อนนะคะ
อืม อืม
เอ่อลูกฮักเพิ่นตายนะเพิ่นเป็นหมอเพิ่นตายหมอพิมพ์นะคะตายแล้วมาขอกินข้าวน้ำนะคะคืนแรกก็มาขอกินคืนที่สองก็มาขอกินกินบ่กินธรรมดากินแล้วบอกเลขนะคะบอกให้ซื้ออายุเพิ่นห้าสิบเจ็ดปีนะคะแต่ว่าความเป็นจริงตอนตายก็อายุห้าสิบเจ็ดแม่นบ่คะแม่
แม่น
นะคะแม่ไข่ว่าแม่ไข่จัดไว้แล้วลอตเตอรี่อย่างละสองใบห้าเจ็ดสองใบเจ็ดห้าสองใบนะคะแม่ไข่ว่าถ้าฝันว่าเพิ่นมาบอกอีกสามตัว
อ่า
ก็สิให้เป็นคลิปลงคือเก่านะคะละ หรือว่าเอาไปเสี่ยงเบิ่งฝันดีก็สิเว้าคลิปให้ตามโค้งสุดท้ายนะคะขอบคุณแม่ไข่หลายๆที่เอาความฝันมาแบ่งปัน
นั่นแหละ โศกๆหมานๆเด้อพี่น้องเอ้ย อืม
เอฟ ซี นะคะ
ให้โชคให้หมาน
นะคะแม่เล่าก็ว่า
ร่ำรวยรวย
แม่แล้วก็ว่าให้โชคให้มาน
โศกโศกมันมันคือคุณยายว่าเด้อพี่น้องกดติดตามไว้นะครับเด้อเดี๋ยวหาเที่ยเพิ่นฝันได้ใกล้ๆมือเลขของแอดมินก็สิมาตามให้คือเก่าเด้อ
อืม จังมาถามใหม่
บางคนว่าบ่เห็นคลิปแม่ไข่เลขออกแล้วจังเห็น
ครับเด้ อ โศกมันมันครับ
อู้ยเสียดายบางคนว่าเห็นแล้วแล่นไปซื้อเขาบอกว่าไม่รับเลข
สวัสดีครับ
อื
อั้น
มเด็กเครื่องคาหลายพะนะเพราะว่า
เขาเจ้าจมมาสั่น เลขครึ่งค่าก็เลยไม่เอา บางคนเขาก็รับอยู่จ่ายครึ่งเดียวแม่ก็ไม่เอาเสียดายมากๆแม่ไข่ฝันแม่นนะสันนะ
อืม อืม
โอ้ยเนาะจังสิวางได้มันเป็นน้ำดวงเนาะดวงสิบ่
อืม